สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้มาแนะนำสินค้านะครับ เป็นปั๊มลมมือสองพูม่านะครับ ตัวนี้ ขนาด 148 ลิตรนะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์มิตซู 2 แรงนะครับ ไฟบ้านทั่วไป จะแถมอุปกรณ์ลมครบชุดนะครับ จะมี หัวเติมลม หัวเป่าลมนะครับ เกจวัดแรงดันพวกนี้นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เช็ครั่วเรียบร้อยนะครับ มีก๊อกเปิดปิดนะครับ ตัว pressure switch เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ทางเราจะ ทำการ test นะครับ 148 ลิตรนะครับ 2 สูบ มอเตอร์ 2 แรงมิตซูนะครับ ตัวนี้จะตัดอัตโนมัตินะครับ ตัดต่ออัตโนมัตินะครับ ถือว่าอย่างสวยเลยนะ ท่านไหนจะเอาไปใช้งานนอกสนาม สามารถถอดมอเตอร์ออกได้นะครับ แล้วใส่เครื่องยนต์เข้าไปนะฮะ จะติดตั้งเครื่องยนต์ไว้หลังรถกระบะได้เลยนะฮะ ของใหม่ 30,000 กว่าบาทเลยนะครับ ท่านไหนสนใจตัวนี้นะครับ นะฮะ เงียบนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นมอเตอร์ 2 แรงนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ มีล้อสมบูรณ์นะครับ มีบัง สายพานให้เรียบร้อยนะครับ เสียงเงียบนะครับ เดี๋ยวฟังเสียง อุปกรณ์ที่แถมไปนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เป็นสายพานเป็นสายเติมลม หัวเป่าหัวเติมลมนะครับ ทางเราแถมไปให้นะครับ จบในที่เดียวนะครับ ตัว coupler ก็เป็น coupler สวมเร็วนะครับ จะตั้งตัดไว้ที่ 8 บาร์นะครับ นะ ทำงานได้ปกตินะครับ ท่านไหนสนใจทักได้เลยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ บริการเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ไม่ต้องกลัวหายห่วงครับ พร้อมรับประกันนะครับ สนใจทักได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับสวัสดีครับ